การแข่งขันที่เป็นมากกว่าการต่อสู้ กับรายการ Survival หาคู่ดูโอชายคู่ใหม่ ในวงการ T-Pop กับเหล่าเด็กหนุ่มทั้ง ยี่สิบ คนที่ผ่านการออดิชั่นมาทั่วประเทศ พร้อมทุ่มสุดตัวกับการฝึกซ้อมมากกว่า หนึ่ง ปี เพื่อเติมเต็มความฝันผ่านบทเพลง ต้องมาแสดงความสามารถเฉพาะตัวภายในเวลา สอง นาทีที่ลิฟต์เคลื่อนตัวลงมา
มันเข็ดจ้ามันเข็ดจ้า
เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ
So anytime I need ya, let me go. Yeah, anytime I feel you, let me know.
ไม่อยากให้สองนาทีจบเลยอะ
Anytime I see you, let me know.
พร้อมหาคู่ที่แตกต่าง แต่ลงตัวที่สุด
เลือกใครครับ
สุดยอดดูโอชายคู่ใหม่ของเมืองไทย จะเป็นใคร ในรายการ The Two เริ่มจันทร์ที่ สาม ตุลาคมนี้ เวลา สามทุ่มครึ่งทางช่อง Workpoint หมายเลข ยี่สิบสาม